วันนี้เนี่ยที่บอกรู้ตัวเนี่ยแล้วต้องทั่วพร้อมด้วย
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นอกจากมีสติแล้วมันมีอันนึงที่มันสำคัญมากๆที่วันนี้อยากจะพูดถึง
อืม
ค่ะ
อืม
คือคำว่าสัมปชัญญะ
ไม่ใช่สัมปันแล้วนะสัมปชัญญะ
อืม ครับ
สัมปชัญญะเนี่ย
โอเค
ถ้าแปลตรงๆว่าอะไรครับ
ก็สังแปลว่าพร้อม
ค่ะ
ชัญญะแปลว่ารู้
ก็รู้ให้พร้อมอ่ะ
รู้ให้พร้อม
รู้ทั่ว รู้พร้อมรู้ครอบคลุมทั้งหมดอ่า
อืม
ไอ้เรารู้นี่มันรู้อะไรมั่งวะ
เออ
อืม
เราบอกว่าเรารู้ทุกปัจจุบันปัจจุบันแล้วมันมีหลักการยังไง
นั่นสิ
รู้แล้วยังไงอ่ะคือรู้แล้วไง
อ่าอ่า ค่ะ
อืม
บอกว่าอ่ะตอนนี้เรารู้ว่าเราปวดขาอยู่
ค่ะ
แล้วยังไง
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกรู้ว่าทำยังไงต่อ
อืม
เนาะอ่ะรู้ว่าทำไงครับหนึ่ง
ก็ หนึ่งข้อแรกเขาเรียกว่าศาสถกะสัมปชัญญะ
โอ้ยาก
อืม
เคยได้ยินคำว่าอัตถะ
อรรถประโยชน์
อัตถประโยชน์ไหม
อรรถประโยชน์อ่า
อัตถะก็คือประโยชน์
ค่ะ
นะครับสะแปลว่าพร้อม
อืม
อ่าสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ
อ๋
เป็นประโยชน์
อ่า
อโอเค
โอเคไหมข้อแรกเพราะฉะนั้นรู้ว่าสิ่งที่ทำ
อ่า
รู้ที่การเคลื่อนไหวรู้อะไรก็ตามว่ามันเป็นประโยชน์หรือเปล่า
อ
เออ
โอืเคไหม
ม
ไม่ใช่เออมันต้องรู้อย่างนี้ว่ามันเป็นประโยชน์หรือเปล่า
ค่ะ
ประโยชน์เปล่า
ถึงทำ
อ่า
เออ
สมมุติว่ารู้ว่าเป็นประโยชน์ก็ทำ
ก็ทำ
โอเค
รู้ว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ทำ
โอเค
เออแค่นั้นเลย
โอเค
เออ
เนาะ
อ่า
รู้ว่าการขยับร่างกายเป็นประโยชน์หรือเปล่า
ค่ะ อ่า
อืม
เป็นประโยชน์ก็ทำไม่เป็น
ทำ
อืม
ประโยชน์ไม่ต้องทำ
อืม
อืม
รู้ว่าหิวตอนเที่ยงคืนหรือ 4 ทุ่ม
อืม
โอ้เครียดเลยเมื่อวานนี้หิวข้าวมากเลยหิวข้าวมาก
<laughs>
<laughs> ว่าจะไม่กินข้าวเย็น
อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะต้องกินไหมอะไรเงี้ย
อ่า ก็ต้องกิน
เออ
รู้ว่ากินแล้วเกิดประโยชน์เปล่า
อ่า
เออ
มันก็มีมุมประโยชน์ของมันเนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วมันก็มีมุมที่ไม่เกิดประโยชน์ด้วย
อืม
ครับ
ก็ให้เวทน้ำหนักเอาว่าควรทำ
อ๋อ
อืม
ไม่ควรทำ
อืม
อืม
รู้ปุ๊บแล้วเช็คก่อนว่าสิ่งนั้นสิ่งที่รู้แล้วเนี่ยเราจะ
ค่ะ
อืม
ทำเนี่ยเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์
อื
อืม
มอ่ะ
อ่า
ไป
ข้อสอง
ข้อที่สองเขาเรียกว่าสัปปายะสัมปชัญญะ
สัปปายะ
นะครับรู้ตัวว่าสิ่งของก็ดีหรือการกระทำก็ดีหรือสถานที่ต่างๆก็ดีมันเหมาะสมหรือเปล่า
อืม อ่า
มันสัปปายะหรือเปล่า
มันสัปปายะไหม
อ่า
เราเคยได้ยินแต่ว่าอยากให้สถานที่ให้ที่ที่เราไปเนี่ยเป็นสัปปายะเนาะ
ค่ะ อ่า
อืม
คือมันเกื้อหนุนมันเอื้ออำนวย
เออ
ค่ะ
ให้มันมีเรื่องอะไรดีๆ
เออ
อืม
ก็ไป
เออ
ค่ะ
ถ้ารู้ว่าไปแล้วมันไม่ดี
อืมก็อย่า
อืม
ไม่ควรไปก็อย่าไป
ไป อืม
เออ
อย่างเงี้ยเนาะเรารู้ว่าเอ้ยไปที่นี่แล้วต้องเจอคนไม่ดีแน่เลย
ค่ะ อืม
ไปที่นี่แล้วต้องมีแบบเป็นแหล่งอบายมุขอะไรเงี้ยนะก็ไม่ต้องไป
ค่ะ อืม
แต่เรารู้ว่าเฮ้ยไปที่เนี่ยแล้วมันดีอ่ะ
อ่
อืม
หรือไปแล้วจะต้องเจอคนดีๆอ่ะ
า ค่ะ
อืม
อย่างงี้โอเคเพราะนั้น
ค่ะ
รู้ตัวว่าจะไปที่ไหนทำอะไรแล้วมันดีหรือไม่ดี
อืม
อืม
เนาะที่ที่นั้นเหมาะสมเหมาะควรที่คนดีๆอย่างเราจะไปหรือเปล่า
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
ก็ละอโคจรน่ะแหละ
มันคิดมันต้องคิดนะเออ
ละสถานที่อโคจรซะจบ
ครับ อืม
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
ต่อไปเขาเรียกว่าโคจระสัมปชัญญะโคจร
สาม โคจระ
ข้อนี้แหละ
อ๋อ
ข้อนี้เลย
โคจร
โคจรค่ะ
เคยได้ยินคำว่าอโคจรถูกไหมฮะ
ใช่
อโคจรคือสถานที่ไม่ควรไปไม่ควรแล่นไปไม่ควรเที่ยวไป
ค่ะ อืม
ก็คือเราต้องรู้ตัวว่าตัวทั่วพร้อมว่าสิ่งสถานที่ตรงเนี้ยมันเรา เราไม่ต้องไปเลย
เออ
ไปแล้วมันเกิดกิเลสไป
อืม
อ่า
แล้วหมดตังค์หรือไปอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ไปแล้วมันเสี่ยงอะไรเงี้ยอืม
มันเสี่ยง
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าไปที่ไหนแล้วมันควรไม่ควรเนี่ยเราต้องถามว่าอารมณ์ของใจเราเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เที่ยวไปของใจเราเป็นยังไง
อื
นี่ไม่ใช่คำธรรมดานะ
ม ค่ะ
อารมณ์ของเรา อารมณ์ของใจเราเป็นยังไงไปแล้วจะเป็นยังไง
อารมณ์ อืม
ไปในที่ที่ดีเหมือนกันแต่เจอคนนี้แล้วอารมณ์ของใจเรามันไม่สงบก็อย่าไป
อืม อ๋อ
อืม
ไปแล้วที่เที่ยวไปของใจไปปุ๊บแล้วใจมันหลุดลอยออกไป
อืม
ค่ะ
ที่เที่ยวของใจก็คือใจมันหลุดลอยออกไป
อืม
ก็อย่าไปงั้นพอรู้ตัวแล้วแล้วถ้าเกิดภาษาบ้านๆคือรู้ตัวแล้วว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
อืม
ก็อย่าทำ
อืมข้อนี้โคจรน่ะภาษาพระแปลว่าอารมณ์
เข้าใจ
อารมณ์
อารมณ์
ที่บอกว่าอารมณ์ของใจไป
ใช่
ค่ะ
ที่เที่ยวไปของใจเนี่ย
อืม
ใช้อารมณ์เป็นหลักว่าอารมณ์เราไปไหน
เพราะจิตปรุง
อืม
ทำให้อารมณ์เกิดมันก็เรียกว่าโคจรเขาก็เลยเรียกภาษาพระเรียกว่าโคจร
อืม ค่ะ
จิตมันแล่นไปครับ
ไปทางโน้นทางนี้
แล้วไปปรุงแต่งกับอารมณ์ต่างๆที่เจอนู่นนี่นั่น
อ่า
มันก็โคจรโคจรอย่าง
อ
ประมาณเนี้ยื
แค่บางทีเรากำลังโคจรเข้าไปในโลกโซเชียล
ม
อ่า
ค่ะ
แล้วใจอารมณ์ของใจมันไป
อ่า อ่า
อืม
ที่เที่ยวไปของใจมันไป
อ่าอ่า
อ๋อ
ก็เป็นที่อโคจรได้เหมือนกัน
อ่า
โอ้นี่แหละมันอยู่ในปลายนิ้วเลยแหละ
เออจะโคหรือไม่โค
<laughs> เออแล้วรู้ว่าไปปุ๊บไม่
อ่า
work ปุ๊บก็รีบออกเลยนะรีบดีดเลย
เออ
อ่ะข้อสี่
ข้อที่สี่คืออสัมโมหะสัมปชัญญะ
เออ
โมหะแปลว่าหลงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อะนำหน้าแปลว่าไม่
ค่ะ
นะครับก็คือเราต้องรู้ตัวว่าเราจะไม่หลง
ค่ะ
เออ
อ่า
พอเรามีสติสัมปชัญญะคนรู้ปุ๊บรู้แล้วก็ต้องเช็คเลยว่าเราจะไม่หลง
เออ
อืม
รู้ปุ๊บเราไม่หลง
ค่ะ
อืม
รู้ปุ๊บเราไม่ไปผิดทาง
ค่ะ
อืม
รู้ปุ๊บเราจะไม่ไปมิจฉาทิฏฐิ
อื
อืม
ม
รู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บจะไม่ไปพึ่งพาในสิ่งที่ไม่ควรพึ่ง
อืม
นะ
แต่บางทีมันห้ามจริตตัวเองไม่ได้เนอะห้ามกิเลสดิ
ไม่ใช่จริต ไม่ใช่กิเลส
ห้ามกิเลสไม่ใช่กิเลส
อืม
เพราะนั้นเนี่ยคือเราไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นครับ
ใช่ไหม โอเค
ครับ
ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นเลยเราแค่รู้พอเกิดขึ้นปุ๊บเราขอให้รู้และรู้ตัวให้พร้อมว่าเราจะไม่หลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่
เราจะไม่ไป
โอเค
ใช่เนี่ย
ชอบชอบอืม
แล้วก็การทำสัมปชัญญะเนี่ยมันเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อทำให้การทำสติสัมปชัญญะของเราเนี่ย
อืม
เพื่อลดอัตตสัญญา
อืม
อัตตสัญญาคือ
เพื่อให้เราไม่มีตัวตนเพื่อให้เราไม่รู้ว่า
อืม
กูเป็นกูนะ
เออ
เอออันนั้นมันนะอันนั้นเขานะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืมเออมันลดได้มันลดได้
เพื่อให้เราละ ได้เลยอันเนี้ย
จริงมันลดได้
มันคือใจความสำคัญของทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัว
อืม
อืม
เนาะเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ที่ที่ไหนควรจะไปใจเราควรจะไปไหนแล้วเราจะไม่หลงไปไหน
เออ เออ เออ
สี่ข้องี้ง่ายๆเนาะ
อืม โอ้
เวลาเรารู้เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นตัวการของปัญหาทั้งหมดเนี่ย
อืม
อ๋อ
ก็คือตัวเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
เออ
พอรู้มากๆเนี่ยอย่างเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่ปอนไปว่าพอเรารู้
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการอะไรกับมันมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบ
อืมอืม
ในแง่ที่เราเหนือกว่าหรือเปรียบเทียบในแง่ที่เราต่ำกว่า
ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามเป็นการเปรียบเทียบเพราะมันมีตัวให้เปรียบ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีตัวเราจะเอาอะไรไปเปรียบ
ใช่
ผมว่านะเราอย่าไปเทียบใครเลยอ่ะ
อืม
คือคนที่บ้านน่ะมีความเปรียบเทียบเยอะมากเลยอ่ะ
อืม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 
เฮ้ยทำไมบ้านเนี้ยมีรถวะ
เออเออบ้านนี้โอ้ลูกชายหล่อบ้านนี้
ทำไมบ้านใหญ่โตจัง ชอบเปรียบเทียบคนต่างจังหวัดชอบเปรียบเทียบว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ
เออ ค่ะ
เดี๋ยวคืออันนี้เขาต้องรีบตัดก่อนเพราะว่าจะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าไม่ได้พูดว่าคนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไม่ถูก
อ่าอ่า
ค่ะ
จะ
อ่า
ค่ะ
บอกว่าคนทุกคนในโลก
อ่า
ก็เปรียบเทียบ
ถ้ายังไม่ได้เป็นอรหันต์
อรหันต์
เปรียบเทียบทุกคน
อืม
เออ
ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้มีอยู่ในพุทธพจน์อย่างชัดเจนว่า
อืม
ค่ะ
ต่อให้คนคนนั้นเป็นพระอนาคามี
ก็ยังมี
อืม
ก็ยังเปรียบเทียบ
อ่า
อืม
เพราะยังมีตัวตนอยู่
อ่
อ๋
เห็นไหม
า
อใช่ใช่
อืม
เมื่อไหร่ที่ไม่มีตัวตนแล้วก็คือหมดจากตัวตนแล้วก็คือความว่าเป็นอรหันต์นั่นเอง
ใช่ ไม่มีชั้นอ่ะ
เพราะนั้นไม่แปลกในการที่เราจะเปรียบเทียบเพราะเรายังเป็นคนธรรมดาอยู่
อืม ค่ะ
อืม
เห็นไหม
อืมแต่การเปรียบเทียบมันก็ เพิ่มความต้องการความอยากของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วเราไม่ใช่พระอรหันต์เราก็มีข้อเปรียบเทียบอย่างที่วีบอกแหละ
เฮ้ยเนี่ยคือพอพูดปุ๊บเนี่ยอัตราเกิดทันทีเมื่อกี้คือพอที่โป้งพูดไอ้น้ำพริกทูน่าปุ๊บเนี่ยพี่นึกถึงว่าไอ้น้ำพริกเจ้าที่เรากินอยู่ไม่อร่อยเท่าเจ้านี้เลย
ได้แหละ ไม่ต้องปรุง อืม
เออประมาณเนี้ยเกิดเปรียบเทียบแล้วจริงๆ
อืม
เรื่องเล็กๆเอง
นะก็ อยากให้ชัดเจนว่าไม่ว่าเราบอกว่าเอ้ยเราบอกให้รู้ตัวสิให้มีสติให้มีสติทำอะไรให้มีสติมีสติแล้วยังไง
เอ
อืม
เอามีสติอยากให้รู้ทั่วพร้อมรู้อะไรรู้แล้วไปทำอะไร
อ ค่ะ ค่ะ
อืม
รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เนาะรู้ว่าสิ่งนั้นมันสัปปายะหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่ามันสบายหรือเปล่าหรือมันไม่สบายรู้ว่าสิ่งที่ไปมันเป็นโคจรแล้วคืออารมณ์ของใจมันไปหรือเปล่ามันหลุดหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ไปหรือเปล่า
อืม
อืม
ใจเรามันเที่ยวไปที่อื่นหรือเปล่า
โอ้จริง
แล้วก็ให้รู้แล้วก็เกิดประโยชน์ของมันที่ว่าเราจะไม่หลงไม่หลงไม่หลง
ค่ะ
อืม
เนาะ
แค่นั้นเลยสี่ข้อ
อื
อืม
ม
หัวข้อนี้เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ4
สี่
สี่
อืม
โอ้สำคัญมากค่ะตอนเนี้ย